คนไข้ไตควรจะออกกำลังกายอย่างไรนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ
ผู้ป่วยก็ควรจะทราบนะคะว่าการออกกำลังกายค่ะมีประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วก็มีข้อห้ามอย่างไรบ้างนะคะเหตุการณ์แบบไหน อาการแบบไหนที่เราไม่ควรจะออกกำลังกายบ้าง รวมทั้งถ้าเกิดออกกำลังกายไปแล้วค่ะ มีอาการผิดปกติอย่างไรบ้างที่ควรจะหยุดออกกำลังกาย อันนี้หมอเคยเล่าให้ฟังไปในวิดีโอที่ผ่านมาแล้วนะคะ สามารถไปฟังเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้หมอพูดถึงการออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นค่ะ โดยการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายค่ะ วิธีทำก็คือเราก็จะให้คนไข้ยืดกล้ามเนื้อค้างเอาไว้นะคะ จนรู้สึกตึงกล้ามเนื้อที่ตรงไหนค่ะ ก็ค้างไว้ตรงนั้นนะคะ แค่รู้สึกตึงๆนะคะ ไม่ต้องทำจนปวดกล้ามเนื้อนะคะ ค้างไว้ประมาณ 10-30 วินาทีค่ะ แต่ละท่าก็ทำซ้ำท่าละประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ การออกกำลังกายแบบนี้เราจะให้ทำก่อน แล้วก็หลังการออกกำลังกายแบบแอโรบิก หรือว่าการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ
1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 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 1 2 3 4 5 6 7 8 ด เก้า 10 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
และนี่ก็เป็นวิดีโอนะคะสำหรับผู้ป่วยไตค่ะ ว่าจะมีการออกกำลังกายอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ